ไปเลยนะ ไปแล้วนะทุกคน อ่ะสองคนหาสักทีสักที
สักที
สักทีหลายๆคนรอคอยค่ะ
สักทีสัก ใช่ครับก็รู้แหละครับว่าทุกคนรอคอยพวกเราก็รอคอยเหมือนกันเพราะว่ามันแบบมันมันเป็นปีเนาะมันใช้เวลาแบบทั้งตั้งแต่บวงสรวงตั้งแต่แบบเวิ
รอคอย
ใช่
ร์กช็อปมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยคือคือมันเป็นปีจริงๆแล้วก็วันนี้จะได้ดู อี พี แรกพร้อมกันแล้ว
เฟิร์สล่ะคะ
ครับผมเอาเหมือนเหมือนที่พี่เติ้ลบอกเลยครับผมก็เหมือนทุกคนนะผมก็รอคอยมาแบบว่า รวมก็ตั้งแต่เราเวิร์กช็อปจริงปีกว่าแล้วด้วยซ้ำใช่ที่เราแบบว่าตั้งแต่เริ่มเวิร์กช็อปมาจนถึงวันนี้ก็
อืม อืม ตื่นเต้นไหมนี่ตื่นเต้นไหมเนี่ย
เออตื่นเต้น
ตื่นตื่นเต้นมาก
เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เออ
เลย เออ
เดี๋ยวรอดูเต้นในซีรีส์
อ่า
อุ้ย spoil ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอเคโอเคครับโทษครับ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
โอ้ยไม่เอาอันนี้ spoil
อ่ะจะได้เห็นการพัฒนา skill อะไรยังไงในซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะสำหรับคู่เรา
โอ้ skill ถ้าถ้าเป็นเรื่องของการแสดงก็จริงๆก็มันใช้ระยะเวลาถ่ายนานมากๆเราก็ได้แบบเรียนรู้ทุกในในตลอดทุกๆคิวอะครับว่าคือคือบทมันค่อนข้างยากด้วยแล้วก็ซีนมันแต่ละซีนค่อนข้างยากด้วยมันก็เราก็เลยแบบเรียนรู้จากพี่ๆนักแสดงท่านอื่นเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่มีแค่มีแค่พวกเราคือมีอาจารย์ที่เป็นนักแสดงจริงๆอาจารย์ที่สอนการแสดงก็ก็เล่นด้วยเราก็แบบเอาวิชามาแบบใช่ฝึกเรื่อยๆจนเราก็ก็ก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีที่สุด
ใช่
เฟิร์สอะลูก
ครับของผมคือในตัวละครผมเองจะต้องพูดภาษาอีสานครับอย่างแรกเลยที่แบบว่าได้เยอะเลยก็คือได้ฝึกแบบว่าสำเนียงอีสานแบบพวกคำศัพท์อะไรเงี้ยแบบก็ช่วงนี้ก็แบบพอฟังออกบ้างจากตอนแรกคือเราแบบพูดอีสานไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยแบบฟังไม่ออกเลย
ตอนนี้คล่อง ตอนนี้คล่อง
ตอนนี้พูดได้แล้ว
อาจจะไม่ถึงกับคล่องแต่ว่าก็พอฟังรู้เรื่องแบบ
แต่ได้
ขอหนึ่ง
พอแบบพูดสำเนียงพอได้อยู่
ขอหนึ่งคำได้ไหมหนึ่ง
บอกบอกบอกรักอะไรอย่างนี้ก็ได้
ให้เว้าอย่างดีครับ
อืม
นี่ว่าวอย่าง
นี่
ว้าว
ว่าอย่าง
บอกจักหน่อยได้ก็บอกจักหน่อย
จักหน่อยอะ
อ่าเล็กน้อย
อ่า
จักหน่อยเนี่ยเว้าอย่าง
<laughs>
เขาบอกรักกันยังไงคะเขาบอกรักกันยังไง
บอกรักกันยังไงเนี่ยบอกบอกรักเป็นภาษาอีสานเฮ้ยครับ
เอ้ยครับ
อืม
เอาดังๆเออ
เฮ้ยครับอะไรอ่ะ
เลยครับ
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้พี่เติ้ลบอกให้ผมพูด
<laughs> ไม่รู้ฮะผมไม่ได้พูด
ไม่เป็นไรให้ไปรอดูให้รอดูในซีรีส์เอ
ครับผม
<laughs> ครับผม
อเออเออ
อ่าเห็น
แล้ว
เห็นเห็นเฟิร์สแบบพูดบ่อยๆถึงแบบซีนเอ่อรถบัสเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
เออเป็นยังมันเป็นยังไงมันแบบมันน่าตื่นติดตาตึงใจยังไง
คือมันเป็นซีนที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากคือเราใช้เวลาถ่ายทำซีนนั้นประมาณสองวันแต่ว่าแบบมันโอ้ยมันพูดได้ถึงไหนผมผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่า
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันใกล้จะได้ดูละทุกคน
โฟงอ่ะ
ใช่ซีนซีนรถบัสเนี่ย
ใกล้จะได้ดูละ
โอ้มันดีมากเลยนะลูกเนาะเดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์
มันดีมาก
ใช่เป็นมันเป็นซีนที่แบบว่ามันมันน่าดูครับสำหรับผมแบบว่ามัน
มาอลังใช่ไหม
ใช่มันมันเลิศเลยแหละ
เออ
เออ
ครับ
อย่างนี้แหละมันอย่างนี้แหละ
แล้วเลยล่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เลิศเลยแหละ
เออเออ
ครับผม
เออ
อ่ะคราวนี้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงแบบอยากให้แฟนๆเห็นอะไรในในซีรีส์เรื่องนี้บ้าง spoil ไปสักหน่อยก็ไ
เออ
อยากให้แฟนๆเห็นอะไรฮะ
ในในมุมของเราก็ได้นะคะ
ในมุมของเรานะ
ในมุมของเราเหรอครับ
ชาญวุฒิจิตนา
โอ้ยจริงๆอยากอยากให้ดูทุกทุกอย่างเลยที่แบบว่าพวกเราแบบถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้ดูครับว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมทางภาคอีสานอะไรอย่างนี้หรือแบบว่าแต่ละตัวละครมันก็มีแบบมีปมมีอะไรเหมือนแบบแตกต่างกันออกไปก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบดูแบบทุกอย่างเลยที่เราแบบตั้งใจจะ
ครับ
สื่อออกมาให้ทุกคนได้ดู
อืม ครับซึ่งซึ่งตัวซีรีส์เรื่องเนี้ยสำหรับสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าแต่ละตอนนะคือมันมันสมมติดูจบ อี พี หนึ่งมันจะต้องแบบอยากดู
ค่ะ
อี พี สองแล้วพอจบ อี พี สองมันจะอยากดู อี พี สามคือในในทุกทุกทุก อี พี อะครับมันจะมี story ที่ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆจนจนจบเลยก็อยากแบบฝากทุกคนดูจริง ครับผม
ฝากฝากหน่อยฝากซีรีส์หน่อยดู ที่ไหนอะไรยังไง
ได้ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องเขมจิราต้องรอดด้วยครับผม on air อี พี หนึ่งเต็มๆเลยวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับผมแล้วก็สามารถดูแบบว่า uncut ได้ที่ไอชีเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ครับผม
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยล่าสุดวันเกิดแอะ
อ่
อ๋อวันเกิดผม
ยังไงยังไงมีของขวัญอะไรพิเศษบ้างนะ
า โอ้ยจริงๆตั้งแต่วันเกิดน้องมาเนี่ยเติ้ลก็ยัง
อืม
ไม่ไม่เพิ่งมาเจอน้องวันนี้เพราะว่า เพราะว่าอ่าทำงานด้วยคือก่อนก่อนก่อนวันเนี้ยก็คือเป็นวันเป็นสองสามวันที่เราแบบทำงานกันหนักทุกวันเลยใช่แบบ
ใช่
สะผัดกันทำงานพอคนนี้ทำเรื่องนี้อีกคนก็ทำอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีเวลาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะหาคือผมก็คิดไปแล้วแหละว่าจะพาน้องไปไหนอะไรยังไงใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นปีที่เท่าไหร่คะที่อยู่ด้วยกันปี
ปีที่สอง
ปีที่สอง
ปีที่สองครับปีที่สองแต่ปีนี้ยังไม่ได้ให้ของขวัญอะไร
อ๋อแล้วอยากได้อะไรไหมคะเฟิร์ส
ใช่
อยากได้เงินครับ
<laughs>
เอาเล่นไหม จริงๆแค่แบบพี่เติ้ลพาไปกินข้าวก็
เออ
happy แล้วครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องมีของขวัญอะไรก็ได้
แล้วพาไปกินหรือยังคะ
ยังเลยครับเนี่ยเหมือนที่พี่เติ้ลบอกแบบเหมือนเราแบบติดงานกันแบบพอพี่เติ้ลว่างผมไม่ว่างอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบยากนิดนึง
อืม
พอแบบตั้งแต่หลังวันเกิด
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
พวกเราก็เลยไป
อ่า
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you อย่างนี้เลย
อ๋อปะเดี๋ยวนะ
Happy birthday Happy birthday Happy
เจนนี่
Happy birthday to you
birthday to you
โอ้ยขอบคุณครับ
แต่ว่า ต้องขอพรให้พวกพี่ได้ยินทั้งหมด
อ่า
ได้ครับ
อ่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุข ขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ขอให้ตัวเองสิ
ขอให้ตัวเองก่อนขอให้ตัวเองด้วย
ขอให้ตัวเอง ขอให้ตัวเองปังๆดังๆ
ปังปัง เขมจิรา
ขอให้ซีรีส์เขมจิราต้องรอดแบบว่า
เออ
ดังเปี้ยงไป
เปี้ยง
เออ
เลย ใช่ครับ ขอให้แบบว่าตัวละครในเขมจิราทุกคนเป็นแบบว่าที่รักของทุกคนเลย
โอเคจะดับแล้วที่จุดต่อ
โอโอเคครับผม ครับผม
อ่ะอวยพรหน่อยสิคะ
อวยพรหน่อยสิ
ไอ้
พี่เติ้ล
คะพี่เติ้ล
ไอ้พรก่อนเดี๋ยวผมเป่า
อ๋อก็ ก็ ขอให้น้องแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างที่น้องแบบอยากทำเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องแล้วก็คือเราอยู่กับน้องมาตลอดเรารู้ว่าน้องก็แบบ คือสู้จริงๆกับแบบเฮ้ยพูดแล้วมันจะร้องคือแบบคือก็นั่นแหละรักนะแบบเออจะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ด้วยไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเป่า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  อ่า
เย้
น่ารัก
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อืม
insert ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะพี่เติ้ลฝากพี่พี่ไปก่อนคร
โอ้ยขอบคุณ ฝากนะครัั
บ
บ
ครับ
อ่ะ insert นะคะ อ่ะสองคนตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
มือถือพี่ลูกครับผมหนึ่งสองสามอ้าวพี่กดผิดเอาใหม่ลูก ครับผมหนึ่งสองสามครับ อีกทีนะลูกนะเอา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 
โอ้ โอ้โอ้
ครับผมหนึ่งสองสามครับโอเค
อ่ะลูกแม่ก่อนนะลูกนะหนึ่งสองสาม โอเค
สองคนครับ